ปลาคอดิ เอ้า
คือมันแต่เจ้าวะเออปกคอตกไง
ฟุกเดี๋ยวรถมาอย่าวัด
ลุกขึ้นมา
เงี่ยงเสียบข้าเจ้าเด้อ
โอ้พี่พี่รถข้างหลัง
อ๋อพี่เขาไว้พี่สวัสดีครับพี่น้อง
หลังหลัง
คือเก่าครับพี่น้องพ่อกัน ข้องเก่า
บอกก่อน
ข้องหมานครับพี่น้องข้องปลาดุก คือเก่าเลยครับกับพันกึมคือเก่า นะครับมีเวลาว่างก็มาหาอยู่หากินกับพันกึมครับพี่น้องพันกึมสวัสดี
สวัสดีครับผม
พันกึมพี่น้อง
เห็ดอยู่ครับพี่น้องมาเนี่ยมุนมุนไว้กับเบ็ดอยู่
เฮ้ วุ่นวายกับเบ็ดซักคักพี่น้องเอ้ย
เวิร์กเวิร์กกับเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนไม้ก่อนเวิร์กแล้วขั้น
นี่ครับ เพิ่งลงเบ็ดไปได้ สามสี่ขั้นแล้วพี่น้อง เพิ่งลงครับว่าท่านนี้มีผลงานอยู่เดี๋ยวคอยมาลุ้นกันครับพี่น้อง
เปลี่ยน อันนี้เวิร์ก
ของเก่านี่แหละนะครับเนี่ย
หมุนอย่างเงี้ย
ของเก่าหมายเก่านี่ครับ พี่น้องของธรรมชาติ
นี่
คือเก่าแหละครับเนี่ย
พี่น้องพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไหม
มื่อนี้มีเวลาครับก็เลยได้มา หาอยู่หากินกับพันเกิมครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันพี่น้อง อันนี้ประมาณหกโมงกว่าแหละ ประมาณทุ่มหนึ่งครับเนี่ยได้มาลุ้นกัน หกโมงจะไปหาทุ่มหนึ่งนะครับพี่น้องเนี่ย ได้ลุ้นเลย ปลาดุกเงียกิเลสคือเก่าแหละครับเนี่ย
นี่ก็เป็นยังไงแล้วตัว
ครับพี่น้อง ช่วงยามแรง บรรยากาศมันนี่ลมนิ่งแน่จักหน่อยครับพี่น้องลมนิ่งๆลมบ่ค่อย
ใส่สายนี่แล้วไงวะฮะสายนี่มันสิดีกว่าปะ
มีบันได ฮะ แมน
ดีไหม สายนี่ใส่ดีกว่าปะเนี่ย
บ่บ่บ่พันดุมๆเลย
เอาบ่ดีที่ไหน ฮะ
พันดุมๆเลยนั่น
นี่หมอเดี๋ยวควัดมันควัดตัวนี้อีกที
เออได้ผูกแขนมีรุ่นแล้วครับพันกึม เอา
เอาครับเอาครับผมโอ้โหครับ
ใส่ โอ้ตัวงามเลยครับตัวใหญ่เลยบัดนี้ จัดขึ้นจัดขึ้นพี่น้อง จัดขึ้นกึม นี่แหละครับตัวแรกแหกมันพี่น้อง โอ้วัดขึ้นวะพูนวุดเอาไปทั้งฟังหมดเลยอย่าไปใกล้น้ำ
คอเนี่ยปลาคอ
สาวขึ้นสาวขึ้น
ปลาคอเนี่ยปลาคอ
เอาปลาคอดิ
ปลาคอ
เอา
คือมันแต่เจ้าวะเออปลาคอตกไงคือมันเถอะวะเออ
ฟุกเดี๋ยว ปลาคอพี่น้องปลาคอ
ไอ้คือมันเถอะปลาคอ
ปลาคอพี่น้อง
เออคือมันแต่เจ้าวะเบ็ดเจ้าคือมันปลาคอแด้
โมมากินทั้งสอง
เออ
กินทั้งสองเบ็ดเลยตัวน่ะ
ปลาคอเนาะ
ไปไปเอาไปทั้งผุน
โอ้ สุดยอดปลาคอ มันเป็นปลาคอเลยวะ ปลาคอ
ว่าเป็นปลาดุกพี่น้องปลาคอ
มันตอด ตอดต้องข่อยแต่เว้นหมดแล้ว
โอ้มากินทั้งสองหมากเลยว่าเบ็ด
ไง มันตอดข่อยแต่เว้นหุ่นปลาคอตัวเนี้ย
เตี้ย
เออ
โอ้มันพี่น้องเลย
ไอ้ก้อนหินข่อยเสร็จละก้อนดินข่อย
มันแล้วมันแล้ว
กลัวข่อยเฮียซ้ำบัดนี้ โอ้ย
มันแล้วพี่น้อง
เลยมันเจ้ามันจะเว้นแต่วะ
ปลาคอ
พ่อตัวบักไง
โอ้กินสองหมากเลยว่ากินทั้งสองโตเลย
โอ้โห ไงบ่ นึกว่า
ฮะ
นึกว่าใส่ตะเกียบใส่ถุงมัน
เบิ่งกันมันมันเลิกบ่
เออ อ่าตัวบักไงคือหมานแต่ว่าเจ้าประกอบตัวง่วง
โอ้ว่ามัน
ว่าปลาดุกที่ไงโอ้ปลาดุกเหยียบมันเฮียเนาะว่าคนเอาขึ้นโคกนี้เรียบร้อยเจ้า
ว่ามันปลาดุก <laughs> แหกมันแล้วพี่น้อง
นี่คือโคก ตบหนามันก็ตบมันก็
แหกมันแล้วแหกมันแล้ว
นี่เขาลึก โอ้ยเขาตัวเดียวกินแบบสองตัว
เอาเข้าตัวเดียวเดียว
เงี้ยมันตกซื้อ
เออ โอ้ว่ามัน เสียงกระดิ่งไอ้ตัวเขาก็เบิ่งแต่กระดิ่งท่านนี่
นี่บางอย่างเขาลึก
ว่าเขาเบิ่งกระดิ่งท่านนี่เด้
ตัดบ่
มือทาง มือทางนะเอา
ทางมาได้มือเจ็บ
นี่นี่นี่เอานี่ทาง
มาสั่งเลย เนี่ยคันพูดนี่คันก่อยพูดดิคันน้องก่อยพูด
บ่ท่านได้เย็บบ่ท่านเย็บ
ยิบจะได้ดังกลิ้งอยู่กี่คันข่อยนะ
บ่อนอยู่
เอ๊ะเอ๊ะมามามาข่อยว่าแล้วว่าจะปักมือข่อย
ตอน เอ้า เอามา
โอ้ย ออกแล้ว
หมดเลย
เอ้ยปักมือข่อยตัวได้อ่ามันนี่มันต้อง
นี่ของแท้ พี่น้อง มีหลุนมีหลุน
หลุด อย่าหลุด
บรุษบรุษบรุษ
หลุดยังเย็นหลุดผมหลุดตัวเนาะ
บรุษบรุษ
มึงเย็นหลุดหลุด
ปลายังยกขึ้นเลยป่ะครับเนี่ย
ยกเลยครับ
ยกเลยยกเลย
สาวขึ้นนะยกขึ้นแล้วก็สาวขึ้นมาเลย
ยกเลยยกเลย
มันหลุดห่วยยกขึ้นมาเลย ติดแล้ว
นั่น
ติดเงียบมาแล้ว
อันละรถมาอย่าวัด
ยกขึ้นมา
เงี่ยงเสียบข้าเจ้าเด้อ
โอ้พี่พี่รถข้างหลัง
อ๋อพี่เขาไว้พี่
หลังหลัง บ่วางฟันลอยรถมันอยู่แหละ
มาแล้วครับตัวที่สองพี่น้อง
นี่ตัวที่หมู่บ้านบ่
โอ้วันไงตัวนี้
มันบอก
ตัวที่สองตัวที่สอง
ร้อยเกินหลายคน บ่ต้องกันหลังมานี้
ได้มาแล้วครับปลาดุกครับพี่น้องตัวที่สอง
ลงรถสิตังมันแหลบทางเข้าไปอีก เขาจะมาให้มากกันย้อนสิแล้วบ่ ตันทางกับเจ้าเอาจับไป เห็นปากมือกูเด้อ เห็นมาเตรียมถุงมือมาบอกเลยกูเตรียมพร้อมตลอดให้กู ตบหัวนอนหลุดตบแต้มได้บาดวะ บ่คันนี้ก็ถือ
โอ้ไปเนี่ย
<laughs> เราตกใจเรื่อย
ไปสุ่นนะ
มาแล้วครับมาแล
นี่เห็นว่ามันปักตรงนี้เลย
้ว
สุ่นกัน
พยายามมาปักลึกได้ไงปักหน่อยนึงเห็นไหม
ไปสุ่นหลอกกัน
ถ้าสิหลุดเดี๋ยวหลุดมึงเอ็นเหรียญเอ็นหัวมันหลุดนี่นี่ เอามะตะไคร้บันนี้ใช่ไหม
โอ้ยังงามเลย
วางไว้ก่อน
มาแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
ตกปางใดขึ้นเลย
คนเราบอกความนี่
เอาอันนี้นะเออโอ้ยติดเลย
ไม่ได้กินนี่นี่
เอา
เดี๋ยวคนเราไม่ได้กินนี่ ตีถุงออก
เซียนกึ่มไม่ให้พลาดครับวันนี้
บอกมึงแล้ว
ปลาดุกใส่งามเลยพี่น้อง
หูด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  มึงก็ใส่บัตร โอ้โหกำลังมันเลย
แต้มสองพี่น้องแต้มสองมาแล้ว
บอกรู้มึงสิมันทำไมกู
ช่วงจักทุ่มมาตอนนี้
ทุ่มกูกลัว
ทุ่มกว่า นี่ปลาเริ่ม
เครื่องแล้วปลาว่าอยู่ว่ามันยังไงหมุนเที่ยว
ปลาเริ่มมาแล้วทุ่มกว่า
เสียบเงี้ยก่อน
เสียงง่ายนะตัวนั้นนะ
เงียกิเลสครับเนี่ย
เห็นมองมันลงไปบางทีมันสอนเลยไงวะ มันป่ามันอยู่ทางนี้ พูดพูดพูด
ฟังพุ่นฟังพุ่น <laughs> ฟังทางพี่พี่น้อง ตัวเงียงเงียงไอ้หมากเบ็ดหมากนึงบ่ค่อยคมเว้ย วัดรถไว้เลยวัดเลยเออวัดเลยเออโอ้ยนานลอกนานลอก <laughs> อันนี้แหละครับตัวที่สองโอ้ยตีตัวตัวที่สามพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกเพื่อนแต่ว่า เอา ให้พันกึม บดเลยพันกึม
ยอดครับ ไม่ได้โต
<laughs> มันหลุดมานี่บ่
มันหลุดมากหรอก
คือหมันใช่ปะ
มา แล้วมุดมาประมาณหรอกมันหมดเลย มาเตะเบ็ดกันด้วยคือมือว่านหรือมาไหวด้วยรถนี้
วางไว้กันกึม
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงไง
เออ โอ้ติดหมากใดเนาะหมากล่างหมากบนตู้เอ้ยใครตัวมันอยู่ให้หมากล่างบ่คม
เออ ใส่ซอยมันก่อนมันแล้ว
หมากล่างบ่ค่อยคม ลูกเบิ่งเด้อ
เราคือมาเชียนป่าคนเราวัดป่าพูดป้ายไม้อยู่ มันหลาย ก็คือมาเชียนป่า
พลังสร้างเด้
โอ้คนกำลังงามเลยไง
มามา
ปักโอ้ปักบุเลิกตัวนี้แหม
อืม บ่เลิกมันบ่คมยังวะเบ็ดหมากนี่บ่คมหมากล่าง
เอาฟังฟังเลยฟังเลยครับปล่อยลงไป
ลูกเบิ่งล่ะ
มันจะปักมือข่อยขึ้นมือนั่น คือเมื่อกี้นี่ปากคอปักมือข่อย
บ่ได้วางหมากเบ็ดหมากเทิงเด้อ
แต่แล้วปักมือข่อย
มันมีสองหมากเด้อเบ็ด
มันนั่นปักมือข่อยโอ้ปักเข้าไปเลิกไงเดี๋ยวบอกเลิก
โอ้งามๆพี่น้องเอ้ย ฮะ
ปักเลิกเลยนั่นน่ะ
เลิกเลยแหละ
นี่ตัดออกนี่แบบนี้
ปลาอ้วน
ตัดออกนี่แบบนี้เลิก
ตัดเลยตัดเลย
โอ้มันเลิกกระจายมัดลุด
สวบเขาเต็มที่เลยดิ
ไก่ปะ กันไก่มาเฮ้ย
หดเอาดิ
ปดบ่ได้มันเลิก
มือจกเอาดิเลย
เอามึงจกจกมันก็ตายปลานะฮะมึง เออกระไก่มาตัดออกเลย
เจ้านะ
มากัดที่มึง เอาเอาแบบนั้นคือมาพร้อมตะไคร่นะ เบ็ดบูดบ่อยาก หุ่นเบ็ดเอาจะเบอร์สิบเบอร์เก้าเอา
เบอร์เบอร์เก้า
กองเบ็ดมันนำกองเบ็ดอ่ะ
เบอร์เก้ากับพ่อ
เบอร์เก้าก็มีครับเบอร์สิบก็มี
เนี่ย มันแล้วพี่น้อง
ผมว่า
ตัวที่สาม ตัวที่สามมาแล้ว
มันเนี่ยมันมากมากเป็นฤดู
เรือสั่น
นี่ได้ยักไม้เลย
มันมาเป็นงูฤดูไทย
โอ้โอ้
ยักไม้อยู่
โอ้เห็นดิสันหมดดิ
เอ็นเอ็น
มีครับเย็นจะมีครับเต็มเลยเราจะเอาบีอีเลยจะเอาธรรมดาอยู่วะ
เอาพี่น้องเดี๋ยวนี่ยักไม้ครับต้องตัดหมากเบ็ดพี่น้อง กินเลิกแข้ง เดี๋ยวมายักไม้กัน
เอาไปวางกันวางกัน ตกปลา
ย้อนไหมก็ไหม
เออเดี๋ยวนะ
ย้อนว่าเป็นเด่นหลอกนะเถอะ
ดึงไว้ที่ว่าโอ้ยดึงออกก่อน
มาแล้วครับพี่น้อง ตัวที่สี่
ดึงมันออกก่อน
ฮะ
ดึงมันออกก่อนเหรอกูบุห้องที่ป่ากูห้องจะดึง
โอ้ยมันจะรุด
โอ้มันถึงไปใช้รูด
รุดซ้ำมันนะ
โอ้ มันอยู่ท่านพื้นบุญนะ
เอาละครับพี่น้องตัวที่สี่
มันมาบ้านเนี่ย
ที่สี่แหกมันแล้วครับ
รับถึงมาเลยเอามาโก้เต็มเรื่องไม่กลัว
เริ่มเขาแล้วปลากระได
เอาเลยเว้ย
ปลาเริ่มเขาพี่น้องโอ้ยใส่งามๆ
ตัวสำคัญ
ปลาดุกใส่งามๆ
เอาแล้วมึง ม้วนที่ยังดีกว่า
มีแต่ใส่งามๆพี่น้องปลาดุก
ตาลาบเลย
ลงรถมาลงรถนี่รถมาวะ
วางลงวางลงเห็นน่ะมันติดเท้ามือกู
พอแล้วโทรมากูก็รับสายมา
รับกี่เราซื้อกี่ดีอยู่
<laughs>
โทรมาก็ซื้อกี่ดีอยู่นี่น่ะ โทรไปก็บ่รับจันเจ้า
เอ้ยตัวปลาน่ะ
โทรไป
นี่เด้กำลังปวดเย็น
ตัวที่สี่
พอดีพันเปียกก็มาอีกแล้วครับพี่น้อง
ไอ้แล้วพี่น้อง
เพิ่งเลิกงาน
ไอ้แล้วพี่น้อง คือเวลาข่อยโทรไปเจ้าขี่รถอยู่บ่ข่อยก็ขี่รถอยู่ข่อยโทรไปก็ได้ข่อยไปซื้อกิริมาใหม่นี่ยันบ่พอ มีกิริเขียวบ่
มองมัน วัดบัวพันธุ์ไหมมองเขาเลี้ยวออกมาหันไหม ก่อนที่ขึ้นสะพานสูงน่ะ นี่สูคันหนึ่งอัน
มาไหม
ดูคางหันไปถูเอากำยังบุ
อืมมึงเนี่ยเลย
ฟ้าท้ายฟ้ายังล้อหลุดออกเบิดเนาะ
ก็เอานี่ขึ้นก้อนหน่อยปล่อยหนังเบ็ดปล่อยลงไปเอาท้ายขึ้นก้อน
เจ้ากูบ่ดึงขึ้นเลยเด้
พอมันสิรุด
สวัสดีครับ
มาเลยครับพี่น้อง
<laughs> มาแล้วครับพันเปียกพี่น้อง
ตาเปียกมาแล้วตาเปียกยังไงก็ได้นั่น
เพิ่งเลิกงาน
อันนี้ผมมีหลอกนี่พอยังเปียกไง
ฮะ
อันนี้ผมมีหลอกเห็นมั้ยเนี่ย
เอ้าคือเป็นกัน
ไม่ช็อตไม่ช็อตครับ ฮะ
นี่ของตรงทีก็ได้ ตรงทีเนี่ยว่ามาเลย
เออ
โอ้ได้ขึ้นมาแล้วไปยัง ฮะได้ขึ้นมาแล้วตะกัวออก
นี่ <laughs> ได้อีกแล้ว
โอ้ดีใจแล้วเนี่ยโอ้ดีใจแล้วปลาเลยลูกปลาแล้ว
กึม เอาให้เลย เอาให้กึมปลด กำลังโตกำลังงามครับนี่กำลังปิ่งเอาพี่เลย โอ้หมานเลยขั้นนี่
ได้ขึ้นเลยไง
รถมาแล้ว
ได้ขึ้นแล้ววะ
ฮะ
เคยได้ขึ้นมาแล้วเนี่ย
กึมปลดปลา
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่พูดเลย
ไม่ยังนั่น
เบ็ดด้วยได้ขึ้นมาแล้วนี่บักดูดเอ็ดเมื่อกี้
เอาโอ้
กูเดียเดียนขี้กระเดียนก็อยู่นี่นี่เห็นไหม
คุณหอยครับ
โอ้บักดูดเนาะบักดูด
เขาด่าข่อยได้บ่
ตัวแรงแล้ว กูหัวบาทไง
หัวบัตร
ปล่อยจะเป็นยังหัวบาท
มาบาดเลย ปล่อยปลดปล่อยกันเลย
ได้หัวบาท
หัวบาทไง
ค้อนบัตร
อ๋อปล่อยใส่หัวบาทนะ
ตัวนี้ก็ปล่อยครับพี่น้องบ่เป็นตาแซ่บว่าซั่น
มันเป็นตัวแซ่บรถเอาบ่หัวนี่เอาบ่นี่ตัวนี้
บ่บ่
โอ้ตัวน้อยพวกปล่อยมันใหญ่ใช่ไหมเนาะ
มาบาด ปล่อยเลยปล่อยไว้มันไง
มันตัวน้อยคนวะ
อืม
อายุมันกินบ่ลึก
ฮะ
กินบ่ลึกดิ
ฮะว่าท่านได้คุยกัน โก
บอกแล้วยังไม่ตัวแล้วโอ้มันตัวดีของมันดีวะ
นะ ตอนนี้กำลังทำเฮียมฮ้อนเลยอึ้ง
แต่มันมันกินเงี้ยมาแต่ก็ตายผู้วงมือพวกนี้
สตันไป เทีนึงตัวนี้ปล่อยครับบ่เป็นตาแซ่บ
มือเข้า ปล่อยป่ามัน ตัวน้อยโพดมันตัวตัวทำ
อืม
แต่ใส่เงียไปเลย มันนั่นบ่ถือกินต้องเปลี่ยนเงี้ยไหม
ปลาตัวน้อยเนาะ
นี่แหละครับพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว กระดิ่งตกแล้ว
กินลุกไปแล้วสิรุดน้ำอีกกิ้งไปนะ
เรียบร้อย
เริ่มอีกแล้วตัวเก่าก็รุด
มาเลยครับพี่น้องกระดิ่งกระลุด
ตัวเก่าบ่เนี่ยโอ้ยบ่ได้เลย
แรกด้วย นักรบต้องมีบาดแผลพี่น้อง
โอ้
กระดิ่งอะบ่เป็นหยัง
ซื้อมาใหม่เมื่อกี้นี่ไปอีกแล้ว
ขั้นไหน
อันนี้มันโตด
โอ้ยพา
ว่าจะปลดแล้วเมื่อกี้นี่
เออกระบบปลดตอนแรกก็คือว่าจะปลด
มันปลดยังอยู่บ่มันจมน้ำเลยติ
ปลดปลาปลดปลาปลดปลา มาแล้วครับเริ่มมา
ซื้อ
นี่แหละมัน
แล้ว
เสียดายเงินในบัตรกินซื้อมาสิบบาท
ว่า
สามสี่อะไรวะ
เออคนที่ซื้อหาบขายดอกนะ
เอาแม่เหล็กกึมมันนี่ซื้อแม่เหล็กแล้วมาจุ่มลงกระดิ่งเต็มเลย
มันร้อยไง
ฮะ
มันร้อย
นี่แหละปิ้งแซ่บ
อ๋อเขาข้างในนู่น
สำนีละพอดีนี่ปลาตัวสำนี
อืมหมกหม้อแซ่บปิ้งก็แซ่บ
ไม่แล้วครับแต้มหนึ่ง
เดี๋ยวกันว่าไหม
ปลากึมครับ
กิ่งมาหาแล้วเอากิ่งไปยังไงมาบัดนี้ เอากิ่งดูดมาบัดนี้
<laughs> กินหน่อย
เก็บขนาดมาเอาแล้ว
กินด่วน
ดูก่อน เอาอันนั้นก้อนเบ็ดอ่ะเอา
ไม่ละพี่น้อง
มาแล้วสามทุ่มครึ่งมันจะมา
แต้ม แต้มที่อะไรวะ
สี่ห้า
ห้าบ่
ห้าครับ
แต้มที่ห้า
ยังของตัวเมื่อกี้อยู่เดี๋ยวอยู่
เนี่ยพี่น้อง ช็อตเด็ดเฮา
กิ่งไปตัวแสบเอากิ่งไปเยอะ
เอา มามา เอาปิดกล่องตัวเอาไว้นี่ละรถเอาขึ้นไว้กัน
ที่ไหนไม่ได้เอาอยู่
โอเค เอาพี่น้อง คลิปสำหรับค่ำคืนนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ตกปลาปลาดุกเงี้ยจิ้งหรีดพี่น้องผลงานนั่งหูตึม กับพันกึมพี่น้อง กับ ลุด
เอาหลุด
พันลุด
สวัสดีครับ
นี่ครับ
อ่าแล้วรอ
ได้อยู่ครับพี่น้องมีผลงานอยู่จากโตกึม
อ่า
หาโตครับพี่น้องครับเมื่อนี้
ปอซี
กสิจบไปเพียงแค่นี้นะครับเนาะค่อยพอกันไหมคลิปหน้าครับ ขอบคุณ เอฟ ซี บว่าเก่าบ่ว่าบ่ว่าไม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมกันเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาไว้สำหรับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มากับพัดกึม